ท่านมโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็จะขอปรารภ เรื่องของบุพกรรมของพระมหาสาวก หรือว่าที่ตามพระบาลีท่านเรียกว่าเรื่องของสนชัย แต่ความจริงเรื่องนี้เรื่องที่เกี่ยวกับสนชัยมีนิดเดียว เป็นเรื่องของมหาสาวกผู้ใหญ่มากกว่า จึงได้ให้นามว่าเป็นเรื่องของมหาสาวก สำหรับคืนนี้ก็ยังเป็นเรื่องอารัมภบทในท้องเรื่องอยู่ แต่ความจริงอารัมภบทนี้เป็นเรื่องของท้องเรื่องจริงๆไม่ใช่ผมตั้งเรื่องอารัมภบท อย่าขอต่อเมื่อคืนนี้เลยทีเดียว ท่านกล่าวว่าในวันวิสาขบูรมีเวลาเช้าตรู่ องค์สมเด็จพระบรมครูเสวยข้าวมัทุปายาต ซึ่งนางสุธาดาถวายแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงลอยถาดทองคำ ในแม่น้ำเนรัญชรา ในส่วนการวันล่วงไปโดยสมบัติต่างๆท่านกล่าวว่าในราวป่าหิมวัน ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ในเวลาเย็นทรงรับยาคาจากนายโสธิยะถวาย มีพระคุณอันพระยาการนาคราชชมเชยแล้ว แต่ความจริงเรื่องตอนนี้พิสดารมากผมจะของดไปขอว่าตามอารมณ์บทของท่าน เสด็จไปสู่โค้งไม้สีมาโพแล้วก็ทรงลาดยา ทรงทำปฏิญาณว่าเราจะไม่ทำลายบัลลังก์นี้ ตลอดเวลาที่จิตของเราจะยังไม่ได้บรรลุอาสวะ และก็ด้วยการไม่เข้าไปถือมั่น ตอนนี้ขอบรรดาท่านทั้งหลายจำให้ดี เราฟังกันเพื่อการศึกษาไม่ได้ฟังนิทาน ในฐานะที่ท่านทั้งหลายอุปสมบทบรรพชาเข้ามาก็ดี หรือว่าท่านทั้งหลายที่เป็นฆราวาสน้อมใจเข้ามาในขอบเขตศาสนาขององค์สมเด็จพระชินสีห์ ดูกำลังใจของพระองค์ ที่พระองค์ทรงแสวงหาพิเนศกรม เข้าไปสู่สำนักอาราดาบทและอุทกดาบทรามบุตร ตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุสมาบัติ8ประการ เป็นการจบหลักวิหลักสูตรของอาราดาบทและอุทกดาบท ท่านดาบททั้งสองจึงได้มอบหมายให้องค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นครูสอน แต่ต่อมาองค์สมเด็จพระชินวร ทรงมาพิจารณาเห็นว่าความรู้ในสำนักของอาจารย์ของทั้งสองนี้ ไม่ใช่เป็นทางบรรลุมรรคผลยังไม่เสร็จกิจ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรจึงได้หลีกออกจากสถานที่นั้น ไปแสวงหาโมกขธรรมตามเฉพาะพระองค์ แต่ปรากฏว่าในตอนนี้ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า มีท่านอัญญาโกณฑัญญะท่านวัปปะท่านภัตติยะท่านมหานามท่านอัสสชิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านโกณฑัญญพราหมณ์ เป็นพราหมณ์ที่มีโอกาสได้ทำนายลักษณะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยที่ทรงพระเยาว์ พราหมณ์อื่นยกมือขึ้นสองนิ้วว่าเด็กคนนี้ถ้าหากว่าเป็นฆราวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราช ถ้าหากว่าเข้าอุปสมบทบรรพชาจะได้เป็นศาสดาเอกในโลก พราหมณ์ที่เข้าไปพยากรณ์นั้น5 องค์ด้วยกัน แต่ว่าองค์ที่หนุ่มที่สุดในบรรดาพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้แก่อัญญาโกณฑัญญพราหมณ์ ท่านโกณฑัญญพราหมณ์องค์นี้ยกนิ้วเดียวขึ้นยกนิ้วขึ้นนิ้วเดียวว่าเด็กคนนี้ต่อไปจะได้เป็นศาสดาเอกในโลก ฉะนั้นเมื่อทราบว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสู่ออกสู่ผนวด จึงได้พาลูกหลานของบรรดาพราหมณ์4 คนออกบวชพระพราหมณ์4 คนนั้นกล่าวว่าเราแก่แล้ว โอกาสที่ติดตามองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไม่มี ถ้าเจ้าทั้งหลายทราบว่าสิทธัตถะราชกุมารนี้ออกบวชเมื่อไร ขอให้ตั้งใจบวชติดตามจะได้บรรลุธรรมพิเศษ ฉะนั้นพราหมณ์ทั้งห้าท่านมีอัญญาโกณฑัญญพราหมณ์เป็นต้น จึงได้ติดตามปฏิบัติองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดมาสิ้นเวลา6 ปี หลังจากนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงปฏิบัติทรมานพระกาย จนกระทั่งสูบผอมเกือบจะเดินไม่ไหวเอามือลูบไปที่ไหนขนหลุดตามมือที่นั่น พิธีของพราหมณ์นี้ก็ไม่ได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณ องค์สมเด็จพระวิชิตมารจึงไม่คิดว่าการทรมานร่างกายคงไม่มีผล การบรรลุมรรคผลคือโมกขธรรมหรือพระโพธิญาณ อาจจะบรรลุได้โดยทางใจจึงกลับมาเสวยพระกยาหารใหม่ ตอนนี้ท่านกล่าวว่าเทวดาดลใจ เป็นเหตุให้พราหมณ์ทั้งห้าคนหลีกไปเห็นว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นผู้มักมากในอาหาร แต่ว่าเทวดาได้กล่าวว่าต้องการให้องค์สมเด็จพระพิชิตมารอยู่แต่พระองค์เดียวมิฉะนั้นจะไม่ได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นนั้นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องต้นไม่มีในหนังสือนี้หนังสือนี้ท่านเล่าย่อผมขอทวนไปนิดหนึ่ง เมื่อองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรรับข้าวมธุปายาสของนางสุธาดาแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงปั้นเป็นปั้นๆฉันจะมีร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ และตอนเย็นจึงเอาถาดไปลอยน้ำอธิษฐานว่าถ้าข้าพเจ้าจะได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณ ขอให้ถาดนี้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป ความจริงในช่วงนั้นน้ำไหลเชี่ยวมาก แต่ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ถาดลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปได้ไกลพอสมควรแล้วก็จมลง ถาดก็ลงไปกระทบกันที่วิมานของพญาการนาคราช ในนาคพิภพพญานาคตัวนี้แกนอนหลับ เสียงถาดกระทบกันดังคลิกซึ่งถาดของพระพุทธเจ้าทุกองค์จะต้องไปซ้อนกันอยู่ที่ เป็นถาดทองคำจะต้องไปซ้อนกันอยู่ที่ภพของพญานาคราชท่านนี้มีนามว่าพญาการนาคราช ท่านลืมตาขึ้นมาคิดว่าโอ๋หนอ นี่เวลาสิ้นระยะไปนิดเดียวเรานอนไม่ทันจะเต็มตื่น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณอีกแล้วหรือ ท่านก็ดีใจเป็นนั้นว่านับตั้งแต่วันนั้นเป็นเวลานั้นเป็นต้นมาองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไปหาต้นไม้ มีนามว่าอัศพฤกษ์ อัศ พฤกษ์ต้นไม้ที่มีหางยาวเหมือนหางม้า เวลานั้นเขาไม่เรียก ต้นโพ เขายังไม่เรียกต้นโพ ท่านเอาหญ้าคาที่นายโสธิยะถวาย8 กำ วางไว้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ว่าถ้าเราไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เราจะไม่ทำลายบัลลังก์นี้ ในปฐมสมโพธิกล่าวว่าถึงแม้ว่าเลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามที ชีวิตของเราจะตามก็ตายก็ช่าง เราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้เป็นอันขาดจนกว่าจะได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณ ตอนนี้ผมอยากจะให้ท่านทั้งหลายจำไว้ ว่าการเจริญพระกรรมฐานเพื่อบรรลุมรรคผลเข้าถึงความดีในขอบเขตของศาสนา ทุกท่านก็ต้องตัดสินใจเหมือนองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาหมด ไม่ใช่ว่าอารมณ์อย่างนี้จะมีแต่พระพุทธเจ้าอย่างเดียว เราซึ่งเป็นสาวกที่เรียกว่าอนุพุทธะผู้ปฏิบัติเพื่อความบรรลุตาม ก็จะต้องเอาเยี่ยงเอาอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกัน ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสร้างกำลังใจไว้แบบนี้ ฌานสมาบัติก็ดีมรรคผลก็ดีเป็นของไม่ยากสำหรับท่าน แล้วก็ตอนนี้เรามาดูกัน ถึงเรื่องราวที่จะกล่าวต่อไป ท่านกล่าวว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงประทับนั่งผินพระพักตร์ ไปทางบุรพาคือทิศตะวันออก เมื่อพระอาทิตย์ยังไม่สดงคต ทรงกำจัดมารและพลมารได้ ทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณในปฐมฌาน คำว่าทรงกำจัดมารและพญามารได้ในตอนนี้ท่านกล่าวว่า ตอนนั้นพญามาราธิราช เห็นองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถตัดสินพระทัยแบบนั้น ก็คิดว่าสิทธัตถราชกุมารจะพ้นจากกำลังของเราเสียแล้วเราไม่มีอำนาจจะปราบปรามได้ก็นั่งเศร้าใจ เป็นเหตุให้ลูกสาวทั้งสามคือนางตัณหานางราคานางอรดี เห็นพ่อเศร้าสร้อยระห้อยใจแบบนี้จึงเข้าไปถาม <coughs> พญามาราธิราชก็ตอบว่าชี้ให้ดู <coughs> ชี้ให้ดูว่าโน่นดูสิทธัตถาราชกุมาร เธอตั้งมโนมนิธานปรารถนาพระโพธิญาณจะไม่ยอมลุกจากที่แม้จะตายก็ตามที การตัดสินใจอย่างนี้เป็นอันพ้นวิสัยเราแน่ เราไม่สามารถจะทัดทานเธอไว้ได้ ลูกสาวทั้งสามก็รับอาสาพ่อจะทำลายพิธีความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตร <coughs> จึงมาบรรลุบรมในฐานะที่สภาพเป็นนางฟ้า องค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็ไม่ลืมตามอง รวมความว่าจะทำยังไงก็ไม่มองไม่สนใจนางทั้งสามก็อ่อนใจกลับไป นี่อารมณ์ของบรรดาท่านทั้งหลายก็เหมือนกันว่าหญิงทั้งสามนี่มาประเล้าประโลมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงยั่วเย้าในฐานะที่เป็นเด็กสาววัยรุ่น เป็นสาวใหญ่เป็นคนมีบุตรแล้วหนึ่งคนสองคน องค์สมเด็จพระทศพลก็ไม่สนใจ ตอนนี้ท่านนักปฏิบัติทั้งหลาย <coughs> จงจำเอาไว้ว่ากามราคะ ถ้าเราไม่สนใจที่อย่างเดียวนะไม่มีใครเข้ามาสึกเราได้ โดยมากท่านที่แพ้อำนาจกามราคะมันจะมาตัดมาคิดกันว่าและกล่าวกันว่าเป็นโจทย์ บอกว่าผู้หญิงคนนั้นมาสึกพระผู้หญิงคนนี้มาสึกพระ ผมคิดว่าในโลกนี้ไม่มีผู้หญิงคนใดมีอำนาจสึกพระ นอกจากท่านที่บวชเข้ามาแล้วแพ้ด้วยอำนาจของกามคุณสึกไปหาเขาต่างหาก อาตนาโจทยตานัง พระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงตักเตือนตนด้วยตนเองอยู่เสมอ กล่าวโทษโจทย์ความผิดของตนเอง ถ้าเรามัวมองความผิดที่เราทำว่าคนอื่นเขาทำผิดนั่นมันเป็นความเลวของเราที่ไม่รู้จะประมาณความเลวขนาดใดได้ หาว่ากามราคะมันปรากฏอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตร เราก็ใช้อสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติกรรมฐานเข้ามาหักห้ามใจ และก็พยายามไม่สนใจเรื่องรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อย และสัมผัสระหว่างเพศมันก็หมดเรื่อง มันอยู่ที่กำลังใจของเราจะเข้มแข็งหรือไม่เข้มแข็งเท่านั้น เมื่อลูกทั้งสามไม่สามารถจะทรมานองค์สมเด็จพระพิชิตมารให้ทรงพ่ายแพ้ได้ เมื่อกลับไปสู่วิมานตอนนี้พญามารมายั่วองค์สมเด็จพระพิชิตมารด้วยการชวนรบ เป็นการสร้างบันดาลโทสะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เฉย บัลลังก์ที่นั่งนี่เขาสร้างพระพุทธเจ้าบอกฉันสร้างจ้ะ ท่านก็ถามว่าใครเป็นพยานเป็นพยานเยอะ พระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่มีใครเป็นพยานมีแต่พระนางธรณีเท่านั้นเป็นพยาน และองค์สมเด็จพระวิชิตมารจึงได้ทรงดลมิตรเรือนแก้วป้องกันสรรพาวุธของพญามาราธิราชที่แผลงศรเข้ามา อาวุธทั้งหลายไม่สามารถจะทำลายองค์สมเด็จพระบรมศาสดาได้ และองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงระลึกถึงนางพระธรณีว่าจงขึ้นมาเป็นพยานเรา นางพระธรณีจึงได้ผุดขึ้นมาจำแลงกายเป็นหญิงสาวสวยงามโสภา กล่าวว่าการที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาตั้งเสียสงไขยกำไรแสนกัป นี่มีหม่อมฉันเป็นพยาน จึงได้บีบน้ำออกจากมวยผมน้ำก็ลงมาเป็นทะเลใหญ่ เป็นเหตุให้พญามารทั้งหลายเหล่านั้นลอยคอกันเพราะน้ำเป็นน้ำทิพย์พวกที่มาเป็นพวกทิพย์ก็ถูกน้ำทิพย์ท่วมทับ ต้องยกทัพกลับไป เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงชนะ อย่างนี้ยังเป็นโลกีวิสัยนะ ชนะทั้งกามราคะและโทสะ จำไว้ดีนะ ที่ชนะพญามารในพระองค์ทรงเฉย พญามารจะด่าจะว่าจะท้าจะทายองค์สมเด็จพระจอมไตรก็เฉย คำว่านิรมิตเรือนแก้วก็ทำใจให้เข้าถึงเป็นเอกคตารมณ์ ในอารมณ์ของฌาน มีกำลังจิตคิดอยู่ว่าเขาจะว่ายังไงก็ช่างมันมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา ถ้าปากของมันจะเลวสักอย่างเดียวก็ให้มันเลวไปฝ่ายเดียวเราไม่ยอมเลวด้วย ถ้าเราทำดีแล้วมันจะว่ายังไงชั่วยังไงก็ตามเราก็ไม่ชั่วไปตาม ถ้าเราทำความชั่วเขาจะสรรเสริญเราว่าดีเพียงใดเราก็ไม่ดีไปตาม นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชนะมารคือโทสะและพยาบาทได้ในตอนนี้ เพราะอาศัยว่าองค์สมเด็จพระมหามุนียึดอารมณ์สมาธิเป็นสำคัญ แล้วก็ถืออารมณ์ไม่สนใจทุกอย่างเป็นสำคัญอันนี้ตัวจัดสำคัญมากนะ ไม่สนใจทั้งกามราคะไม่สนใจทั้งปฏิฆะคืออารมณ์เข้ามาทบจิตกับจิตในด้านที่ไม่พอใจ ในที่สุดองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงชนะ กามราคะคือลูกสาวของมาร และก็โทสะได้แก่กองทัพของพญามาร หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารก็ทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณในปฐมยามก็แบ่งเป็นสามยาม ปุพเพนิวาสานุสติญาณนี่ก็คือระลึกชาติได้โดยไม่จำกัดชาติ ระวังให้ดีนะ ผมมีความรู้สึกสะดุดอยู่นิดพอพูดมาถึงตรงนี้ คิดว่าพวกเราบางท่านเนี่ยบางทีอารมณ์จิตจะเผลอ คิดว่าระลึกชาติได้ หรือว่าได้ทิพยจักขุญาณต้องระวังให้ดีนะครับระวังอุปาทานมันจะกิน อารมณ์ที่ท่านคิดว่าท่านได้อยู่นั้นมันมีจุดดำอยู่มากกว่าจุดขาว มันเป็นอารมณ์อุปาทานหรืออารมณ์เผลอมากกว่า ฉะนั้นแต่หากว่าท่านฝึกมโนมยิทธิ ยังไม่ได้เพียงใด แล้วก็จงอย่าเพิ่งเข้าใจว่าเราได้อะไรจริงๆ เพราะวิชานี้มีให้อยู่แล้ว อย่าไปเชื่ออารมณ์เคลิ้ม อารมณ์เคลิ้มจะเป็นปัจจัยทำลายความดีของท่าน ต้องระมัดระวังนะครับ หลักสูตรสำหรับที่จะเพิ่งใช้มีอยู่ ถึงแม้ว่าได้มโนมยิทธิแล้วก็ต้องควบคุมกำลังใจให้เป็นไปตามระเบียบอย่างกับที่สอนแก่รัชนี อย่างที่รัชนีทำนั่นแหละถูก ถ้าแต่งเคลิ้มนอกเหนือไปจากนั้นแล้วไม่ใช่ทิพยจักขุญาณไม่ใช่ปุพเพนิวาสานุสติญาณ มันเป็นอุปาทานมากกว่าต้องระมัดระวัง เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ในปฐมฌาน ในปฐมยาม แล้วก็ได้จุตูปปาติญาณในยามที่สอง คำว่าจุตูปปาติญาณให้รู้ว่าสัตว์โลกทั้งหมดที่เกิดมานี้แล้วก่อนจะเกิดมาจากไหน ตายแล้วไปจากไหนที่ในหนึ่งเราเรียกกันว่าทิพยจักขุญาณ แล้วก็ทรงอย่างลง อย่างพระญาณลงในปัจจยาการ ในที่สุดแห่งปัจฉิมญาณ คำว่าปัจจยาการนี้ก็ได้แก่ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังอะไรนี้เป็นต้น ผมอธิบาย ในเวลารุ่งอรุณ ก็ทรง แทงตลอดสัมพยุติญาณ ซึ่งประดับไปด้วยคุณทุกอย่าง มีทศพลญาณคำว่าทศพลญาณในญาณที่เป็นกำลังของพระพุทธเจ้า10 อย่างมีเฉพาะพระพุทธเจ้า และจตุเวสารถิญาณเป็นต้นโดยญาณทั้งหมดได้ครบหมด ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าพวกเราจะทำก็ไม่ได้นะ ญาณพวกนี้ไม่ใช่วิสัยของพระสาวกเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า ทรงยังการเวลาผ่านไปที่ใต้โคนต้นโพคืออัศพฤกษ์โพใบ7 สัปดาห์ ในสัปดาห์ที่8ประทับนั่งอยู่ที่โคนต้นอจปารณิโครธ ทรงถึงความเป็นผู้ขวนขวายน้อยคือมีความสบายใจไม่คิดมาก ใช้อารมณ์ใจให้มีความสุขด้วยอำนาจของสมาบัติ โดยองค์โดยพิจารณาเห็นว่าธรรมที่ ทรงบรรลุนี้มีสภาพลึกซึ้งคัมภีรภาพมาก ยากที่บุคคลอื่นจะพึงบรรลุตามได้ชักท้อพระทัย ว่าเราจะทำทั้งหลายเหล่านี้ไปสอนใครน่ากลัวมันจะบรรลุยาก เวลานั้นปรากฏว่าตามพระบาลีผมขอเอาพระบาลีเป็นพื้นฐาน ใครจะว่ายังไงจะพิจารณาว่ายังไงก็ช่าง ถ้าว่ายังไงยังไงผมก็ขอเกาะบาลีเป็นสำคัญ แต่กล่าวว่าท้าวสหมดีพรหม สหมดีพรหมนี่เป็นพรหมที่เป็นประธานใหญ่ในบรรดาพรหมทั้งหมดคือพรหมชั้นที่16เป็นพระอนาคามี แล้วมีท้าวมหาพรหมในหมื่นจักรวาล เชื้อเชิญในองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงแสดงธรรม พระองค์จึงได้ทรงพิจารณาดูสัตว์โลกด้วยพุทธจักษุแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเห็นว่าสัตว์โลกในโลกมีอยู่สี่ชั้นสี่พวก คือว่าอุคติตัญญูมีปัญญาดีบารมีสูง สอนได้เพียงหัวข้อก็จำได้และก็บรรลุมรรคผลฉับพลัน วิปติตัญญูมีปัญญาสามลงมนิด ถ้าสอนได้เพียงหัวข้อไม่เข้าใจต้องอธิบายนิดหน่อยก็บรรลุมรรคผล เนยยะบุคคลประเภทนี้สามารถจะสอนให้เข้าถึงมรรคถึงผลไม่ได้ได้แต่ไตรสรณาคม คือเคารพในพระพุทธธรรมประสงค์มีศีลบริสุทธิ์ ปาทะปรมะคนประเภทนี้มีตาเหมือนตากระทู้มีหูเหมือนหูกระทะ สอนแล้วไม่เข้าใจเอาดีอะไรไม่ได้ นี่พวกเราทั้งหมดนี่เป็นคนประเภทไหนบ้างในสี่อย่าง ได้อะไรกันบ้างถ้ายังไม่ได้เลยก็น่ากลัวจะเป็นพวกตากระทู้หูกระทะ เพราะฟังกันมากแต่เอาดีไม่ได้ แต่ที่เอาดีได้ก็จงจำไว้คนสี่ประเภทเนี่ยเราอยู่ในประเภทไหน ถ้าปัญญามันทื่อเราก็ใช้ฟันบ่อยๆสับบ่อยๆมันก็ขาดเอง ถ้าทรงใคร่ครวญว่าเราจะแสดงธรรมแก่ใครโน้นแลเป็นคนแรก ก็ทรงทราบว่าอาราธดาบทและอุทกดาบททั้งอาจารย์ทั้งสอง ท่านทำกาละเสร็จแล้วเป็นที่น่าเสียดายตายแล้วไปเกิดเป็นอรูปพรหม ไม่มีโอกาสที่จะได้บรรลุมรรคผลคือไม่มีอายตนะที่จะฟังธรรมได้ ถ้าท่านทั้งสองอยู่นี่อยู่ฟังเทศของเราเพียงจบเดียวท่านจะบรรลุมรรคผลทันที องค์สมเด็จพระจินสียังมาดำริว่าน่าเสียดายที่อาจารย์ของเราทั้งสองนี้ชิบหายจากความดีเสียแล้ว ต่อไปองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงระลึกถึงอุปการะคุณที่ท่าน ของท่านปัญจวัคคีย์คือฤาษีทั้งห้า ได้แก่ท่านโกณฑัญญะท่านวปะท่านภัททิยะท่านมหานามท่านอัสสชิ เคยปฏิบัติตลอดมาให้ความสุข จึงเสด็จลุกจากอาสนะไป ยังกาสีบุรี ในระหว่างทางได้พบอุปกาชีวก อุปกาชีวกเห็นรูปร่างขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีสวยงามมีรัศมีกายผ่องใสจริยาเรียบร้อย สงสัยจึงได้ถามว่าท่านเป็นสาวกของใคร ท่านชอบจำตาใจธรรมะของใครองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าเราเป็นสยัมภูคือผู้ตรัสรู้เอง เท่านี้อุปกาชีวกสั่นหัวไม่เชื่อว่าไอ้ใครที่ไหนมันไม่มีครูจะบรรลุได้ ก็เลยหลีกไปองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ได้เทศกับเขาน่าเสียดาย เป็นอันว่าท่านทั้งหลายมองดูเวลามันก็หมดเสียแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเมื่ออุปกาชีวกออกไปแล้วท่านก็ทรงเสด็จเพื่อจะไปโปรดปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า แต่วันนี้โปรดไม่ทันเพราะเวลาไม่มีหมดแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี